สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Junjaowkha review มีกล่องสุ่มจาก BeautyBoxy มาป้ายยาทุกคนอีกแล้วนะคะ และในเดือนนี้โปรพิเศษพิเศษแบบนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แบบนี้ เขาจัดโปรคู่กับ Shopee นั่นเองค่ะ ยิ่งช็อปยิ่งคุ้ม ยิ่งได้ลุ้นก็ยิ่งสนุกนะคะ ต้องบอกเลยว่าของที่ได้จาก BeautyBoxy ไม่เคยทำให้ผิดหวังสักครั้งเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญเลยก็คือมีทั้งสกินแคร์ เมคอัพ แล้วก็อุปกรณ์ใดๆ ให้เราได้มาใช้งานกันแบบจริงๆ จัดเต็มกันเลยนะคะ มาดูของข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง เปิดมาก็จะเจอนี่เลยค่ะ ของจุกๆเต็มกล่องอัดมาแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็น BeautyBoxy Surprise นะ Try and Buy ถ้าลองแล้วชอบก็สามารถช็อปต่อได้ที่ Shopee ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะได้ช็อปกันแบบคุ้มๆ จุกๆ ฟินๆ กันเลยนะคะ และของที่เราได้มาในเดือนนี้นะ บอกเลยว่ามีหลายตัวที่น่าสนใจแล้วก็เล็งไว้มานานแล้ว ครั้งนี้จะได้ใช้แบบจริงจังสักทีนะคะ ชิ้นแรกที่ว้าวมากเลยก็คือนี่เลยค่ะ Oriental Princess นะคะ นี่เขาจะเป็น ลายที่จะช่วยในการทำให้ผิวของเรามีความ firm กระชับมากขึ้น ใครที่กำลังมองหาสกินแคร์ในกลุ่ม Anti Aging เนี่ย ตัวเนี้ยน่าลองมากๆเลยนะ เขาจะเป็นเซรั่มเข้มข้นที่จะช่วยในการบำรุงผิวนะคะ อันนี้เราเห็นรีวิวแบบเยอะมากๆแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้เลย ครั้งนี้ก็จะได้ลองใช้แบบจริงจังแล้วค่ะ มาในปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวอีกด้วยนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะมาจากแบรนด์ Philosophy นั่นเองค่ะ ที่เราได้มาก็จะเป็นตัว Cleanser นะคะ และอันนี้ก็คือ Moisturizer ให้เราได้ทดลองใช้ก่อนที่จะซื้อไซส์จริงมาทดลอง ก็เป็นกล่องสุ่มที่มันน่าสนใจตรงนี้แหละ ให้เราได้ลองของที่อยากลองในชิ้นที่แบบน่ารักปุ๊กปิ๊กแบบนี้ แล้วถ้าใช้ดีก็ไปช็อปกันต่อค่ะ อีกชิ้นหนึ่งที่เห็นแล้วดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเล็งไว้มาสักพักใหญ่ๆแล้วทุกคน ก็คือลิปสติกบำรุงริมฝีปากนะคะ ของแบรนด์ Blistex นั่นเองค่ะ อันนี้โด่งดังมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาจะช่วยบำรุงให้ริมฝีปากของเรามีความนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสามารถปกป้องริมฝีปากของเราจากแสงแดดได้ด้วยค่ะ อีกชิ้นที่เห็นรีวิวมาสักพักหนึ่งแบบน่ารักตะมุตะมิมากนะคะ ก็คือกาวทำตาสองชั้นนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Opera Eye Putty นะทุกคน ก็น่าสนใจมากๆเลยนะ เขาบอกว่ามีความติดทนนานแล้วก็ไม่ทิ้งคราบด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าทำแล้ว work ไม่ work ยังไง ชิ้นต่อไปเหมาะกับเรามากๆ เพราะว่าเราชอบใช้ sheet mask นะคะ นั่นก็คือ sheet mask ในการบำรุงผิวหน้านั่นเองของแบรนด์ Nambus ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือผิดยังไงนะคะ ถ้ายังไงใครรู้ก็มาคอมเมนต์ได้นะว่าเขาอ่านว่ายังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจมากๆ อ่านไม่ออกเลยค่ะ มีแต่ภาษาเกาหลีทั้งนั้นเลย แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไป search ใน อินเทอร์เน็ต แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลใน Shopee ได้เลยนะคะ เพราะว่าใน Shopee เนี่ยเขาจะมีรายละเอียดของสินค้าตัวนั้นๆ อธิบายให้เรา ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นั้นๆ รวมถึงวิธีการใช้ แล้วก็เราจะได้แอบส่องรีวิวจากคนที่เขาเคยซื้อตัวนี้ไปใช้แล้วด้วย ชิ้นต่อไปมาเป็นคู่กันแบบนี้เลยนะคะ ของแบรนด์เจเมล่าค่ะ เขาจะเป็นเจลอาบน้ำคู่กับโลชั่น ก็จะช่วยทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นสดใส ยาวนานตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย มาเป็นขวดแบบนี้ในปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเลยนะคะ สามารถพกพาไปใช้ได้ง่ายมากๆ แล้วจะบอกว่าเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆสดชื่นด้วยนะ นี่ยังไม่ได้เปิดขวดยังได้กลิ่นขนาดนี้เลยค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ กล่องจาก BeautyBoxy ไม่เคยทำให้ผิดหวัง เขาจะมีการให้สติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้มาด้วยนะทุกคน อันนี้สายช็อปใน Shopee ก็น่าจะคุ้นเคยกับเจ้าน้องสติกเกอร์แบบนี้แล้วนะคะ จะบอกว่าน่ารักมากจริง สีสดใสมากๆ นอกจากจะได้กล่องสุ่มแบบฟินๆ จุกๆ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้ว ถ้าทุกคนลองใช้ของในกล่องนี้แล้วชอบนะคะ เขาจะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยในราคา หนึ่งร้อย บาท เมื่อเราช็อปขั้นต่ำครบ ห้าร้อย บาทก็รับไปเลยค่ะ ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์โค้ดส่วนลดเวลาที่เราช็อปไปเลยก็ได้ แต่ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมีแบรนด์ไหนที่เข้าร่วมโปรดีๆแบบนี้บ้างนะคะ จะบอกว่ามีเยอะมากเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Anessa Elixir D Program Adermis Philosophy ใดๆนะคะ Aveeno Vista Biore ก็คือมันเยอะมากๆอะ ไปช็อปกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะได้โค้ดส่วนลดฟินๆแบบเราทุกคนต้องเข้าไปช็อปกับ BeautyBoxy ในเดือนนี้ก่อนค่ะ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมรีบเข้าไปช็อปกันนะคะ เพราะว่าคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองค่ะ เข้าไปช็อปกันเลย
แอดไลน์ตามนี้ได้เลยค่ะ
และที่สำคัญถ้าลองใช้แล้วชอบไปช็อปต่อกันที่ Shopee นะคะ